ไข่มัน เสามันไม่พอดีแต่มาเอารอบแรก คือว่าสิโอเคเพราะว่าลูกมันเซ็ตตัวครับ
หนูย่างขึ้นมาบ่ทันค่ะพี่น้องอันนี้ถ่ายเป็นไว้เป็นหลักฐานเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> สมอีกเพราะว่า
สวมอีกแล้ว
สมสุดแรกนั้นหนูก็คิดว่ามันติดกับแม่ก็ได้บ่ได้โทรเอิ้นอาจารย์เพิ่งนะคะ ก็ได้เว้นวรรคไปเฮิงเหลือเกิน
จักว่ามันขึ้นหรือบ่ขึ้นจังไดเนาะ
เพิ่นสมอีกแล้วแล้วล่ะค่ะมาบ่ทันตอนเพิ่นสมแล้วล่ะ สมเก้าเจริญ แม่บุญพิทักษ์ ขอกล้วยบานๆแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้คือน้องสายอาจารย์นิ้งค่ะ ใหญ่กว่าเก่าอยู่อ้ายใคร
นี่ก็เก่า
มื้อเช้านี่เพิ่นมาตัวละเทื่อนึงไข่ยังหน่อยอยู่เพิ่นว่าค่ะ พี่น้อง นี่ลูกสาวเพิ่น7 เดือน บ่ทันได้กินหยังแม่ก็บ่กินหัวอาหารลูกก็บ่กิน คันเปียงดีๆนี่สิใหญ่สิสูงอยู่ ลูก ข่วยพ่อญิตุ เจ้าคำคูณอยู่ทางขึ้นไปสำโรงหันหนูทายลงคลิปอยู่ เขามาขอเวียนซื้อแล้วอยู่200,000แล้วบ่ขายมันหัวก็ได้ลูกรุ่นนี้เลยไปหลายตัวอยู่แถวสำโรง มันให้ลูกงาม เราซื้อมาแต่สารคามแล้วว่า เราซื้อมา80,000ตอนมันได้8 เดือน พ่อมันถ่ายนะเดี๋ยว สูง155 60นี่แหละพ่อมัน นะ พี่น้องเพิ่นสิเมื่อบ้าน อาจารย์หนิง บ่ได้อยู่ได้เศร้าเนาะค่ะอ้าย <laughs> ออกจากหันไปนี่ มอไซค์คือขวางเพิ่นแท้ เบิ่งความ เคลื่อนไหวอาจารย์หนิงค่ะพี่น้อง <laughs> อาจารย์หนิงบ่ได้อยู่ได้เศร้าหรอกค่ะพี่น้อง อันไปเฮือนก็บ่ค่อยพอหรอก ออก
ให้เพิ่นเดือนให้เบิ่งอีก จังสิได้ซ้อมบัดนี้
เตือนเพิ่นเด้อโบบัดนี้
จ้ะ
เดี๋ยวให้เขียนมาให้อีก คนละ
บัดนี้สิดูแลเนาะเบิ่ง
80 ไงครับผม
จ้ะ
พยายามเบิ่ง
ถ้ามันผ่านรอบแรกไป40มื้อก็ บ่เอิ้นเลย คือสองรอบนะบ่เอิ้นเลย
เบิ่งมันบ่เป็น
สิมาเบิ่งให้
นับจากมื้อนี้ไป
ประจำเดือนบ่
แม่นแม่น นับจากมื้อนี้ไปมื้อนี้คือ วันที่2เนาะ
วันที่1
วันที่1 1
มีน้ำ
มีข้อ65บ้านนี้ สิไป จับสัตว์กับมื้อวันที่21 21มีนา มีข้อ ก็65
วันที่21นี่โทรเอิ้นอาจารย์หนิงแล้วเนาะ
บ่21นี่เบิ่ง ว่ามันสิมีน้ำเมือกมีหยังบ่
อืม
บานนี้ นับจากวันที่21ไปบานนี้ก็เป็นวันที่ อะไร10 11
10วันที่10
10 เมษา
นี่น้องชายเพิ่นค่ะ
5ตัวท้องมา นี่เด้อสองจังหวะนี่เด้อ21มีนานี่
แม่
ค่ะ
มันจะ
บ่อันนั้นบ่เนาะ
10 เมษา
เป็นรอบแรก
แต่ว่าต้องผ่าน
รอบแรก
บานนี้10 เมษานี่
วันที่ 21ก่อนเด้
ผ่านวันที่21ไปซึ่งว่ามันบ่มีหยังเนาะผ่านที่21ไป
น้ำบ่ออก
น้ำบ่ออกบ่มีหยัง
บ่มีอาการหยังเกิด
โอ้ยบ่ขึ้นนั่นล่ะไป
วันที่10เมษานี่ตัวทองได้เลย
ค่ะ
ครับผม
ยังโทรเอิ้น
โทรดูแหนงเจ้าข่อยลืม
<laughs> อาจาร
ไปหันมานี่
มันบ่พอจ้า
คนโทร
ย์เพิ่นก็ บ่ได้อันจำปานใดมันหลายคนค่ะโทร จังว่าหนูก็ยามมันหนูสิโทรหนูเกรงใจแน่นะเที่ยวก่อนหนูได้
บ่เป็นหยังบ่ต้องเกรงใจก็ได้
ใจหยัง
นี่ค่ะพี่น้อง
แม่เนาะ
เทิงแม่ก็ว่า บ่เห็นหน้าบอกบ่เห็นหน้าบอกติดละล่ะอยู่ก็ได้บ่ได้โทรก็ได้เว้นวรรคไปเฮิงค่ะพี่น้อง
ใจอยู่หั่นน่ะดีใจติดแต่แล้วคือจังมันบ่อันน่ะเหรอวะ
เว้นวรรคมาจน3 เดือนพี่น้องจังได๋มาสมอีก 3-4 เดือนละ
ออกมาสองมื้อ
เบิ่งเช้าเบิ่งแลงล่ะ
สองคืน
ค่ะ
เช้าเบิ่งแลง
ออกขาวๆสองคืนออก
ก่อนสิเอามันลงน้ำมันเกิดผสมกับเบิ่งมันซะก่อน ไม่เห็นงาน
เบิ่งซะก่อนคันไปเกลือขี้ต้มแล้วก็บ่เห็น
บ่เห็น
สิรู้จะเบิ่งอยู่ในใบเนาะเขียนใบอยู่ตัว
มีอยู่
อาจารย์รับประกันจนบ่ได้เสียค่าใช้จ่ายหยังอีกตัวค่ะ
บ่ได้เสียหยังบ่ได้เสียหยัง
ตัวเนาะเอาไปแล้วเนาะ ใจตัว
ค่ะ
บ่ติดเทื่อนี้เทื่อหน้าเทื่อผมพูดให้บัด
พี่น้อง ค่ะเที่ยวหน้าก็สิเอาคุณทวีกันบ่ติดค่ะพี่น้อง
บ่ติด
คุณทวีก็ดีแฮงดีแล้ว
มันคงไปโพดติดอะ
ใส่นี่
พญพจน์นี่ละลูกชายอาจารย์หมอมาเอา
โพดเมียดำ
สอเซียนเมา
สมไรเดียวกันนี่ละสมเดือนเดียวกันห
ลูกชายข่อยมันมา
<laughs> สอเซียนเมาหนูถ่ายลงอยู่
มด
ก็บ่ได้ว่าจังไดเด้มันคือจังเสืออยู่
ดังขาวๆงามๆมันละ
บ่จักนำเขา
เอาไฟสันมา
ลูกชาย
ติแม่น
บ่ได้สอกันเรื่องจังได
แต่ว่าคุณทวีมาอยู่ขั้น สีขาวแกมารถ
บ่ฮู้ว่าได้มาซ้ำหรือบ่เพราะว่าบ่ได้รับผิดชอบตรงนี้
กล้วยตัวบักใหญ่มาว่าแม่นคุณทวีค่ะกะละ
บ่แน่ใจคือกันว่าแม่นบ่ ว่าผมบ่ได้แก้ข้อยออกนะแต่ลูกชายก็บ่ได้ถาม ไปใส่แม่
หนูถ่ายมันได้อันคลิปหนึ่งพี่น้องแต่ว่า มันก็ได้6 นาทีค่ะอาจารย์สิมา ขอบคุณค่ะอาจารย์ ค่ะ